สคบออกมาเตือน ผู้ใช้พัดลมคล้องคอ มีอันตรายเสี่ยงเป็นมะเร็ง ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง NEOTECH_THAILAND ช่องที่จะแนะนำข้อมูลข่าวสารด้านเทคโนโลยีและเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกคนได้ชมกัน สำหรับ อี พี นี้นะครับ ทาง NEOTECH_THAILAND ก็จะมาอัปเดตข่าวสั้นนะครับ โดยมีการเตือนภัยจากเพจกองคุ้มครองผู้บริโภคด้านธุรกิจขายตรงและตลาดแบบตรง หรือว่าสคบนะครับ ได้ออกมาโพสต์ภาพพร้อมข้อความแจ้งเตือนผู้บริโภคว่าพัดลมคล้องคออันตรายอย่าหาใช้ โดยประเทศสวีเดนนะครับ ก็ได้มีการแจ้งเตือนภัยสำหรับพัดลมคล้องคอที่ใช้สำหรับคลายร้อน เนื่องจากตัวประสานบนแผงวงจรที่ใช้เชื่อมต่อแบตเตอรี่และในสาย ยู เอส บี มีปริมาณตะกั่วเข้มข้นมากเกินไป รวมถึงวัสดุพลาสติกสายเคเบิลที่มีความเข้มข้นของสารเสริมสภาพพลาสติก หรือ ดี อี เอช พี ดี บี พี และ เอส ซี ซี พี เอส เป็นจำนวนมาก ซึ่งถ้าหากได้รับสารเหล่านี้เข้าทางผิวหนังเป็นเวลานาน อาจจะทำให้เกิดโรคมะเร็งได้ และตอนนี้นะครับ ก็ได้นำผลิตภัณฑ์ดังกล่าวออกจากตลาด รวมถึงในตลาดโลกออนไลน์เรียบร้อยแล้ว ซึ่งตลาดที่ว่านี้นะครับ น่าจะเป็นตลาดในประเทศสวีเดนนะครับ ส่วนในประเทศไทยนะครับ ก็ยังเห็นว่ามีการวางจำหน่ายอยู่ และในส่วนนี้นะครับ ทาง NEOTECH_THAILAND ก็นำกระบวนการหรือว่าวิธีการนะครับ ผลิตพัดลมคล้องคอมาให้ทุกคนได้ชมกัน เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_THAILAND กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุด No way ในโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกัน NEOTECH_THAILAND อย่าลืมวันนี้